ผู้ใดมานำหาเมียอยู่นี่
อีวันทองมันอยู่ใส
มันอยู่ไสละบาดเนี่ย พระเอกอยู่ไส เอา พี่น้องพระเอกคือ
อีวันทองแท้ๆนี่
โอ้ย
โอ้ย
เนี่ย โอ้ยหาขวามึงตื่นนึกว่าคน
มุเจ้าหัวยังพี่น้อง
อีวันทองแท้ๆ
อัพเอ
มองขี่มีบักหลาย
เออ
ไปอย่างมึงคือมาขี่ใส่ใจกู
แม่บัดนี้ห้องน้ำมาอยู่ไกลเด้เนาะผุ่นห้องน้ำอยู่ผุ่นผู้ใดสิขีด
อีวันทองสองใจ
เออ
อีสัญญาณใกล้เป็นหา
มีบาดนี่
มึงคือกล้านอกใจกูจังสิ
เออ
โอ้
มันทองอยู่ใส่เนาะบัดนี้มันอยู่หน้าเวทีนี่บ่
อีหาสันดานบ่ดี มึงคือกล้านอกใจกู
เออ
มึงคืออย่าจังสิ
อันบักลา บักลาศูนย์หิวเขาแม่นบ่
มันนอกใจผม
มันนอกใจเตี้ย
ผู้ใดนอกใจมันอีกโคตรศพ
เอาข่อยก็บ่รู้แล้วเจ้าติผัวเจ้าติยาย
เออ
เอามันเป็นไผสนะ
อีวันทองแท้ๆ
แม่มันนี่อันนี้มันท้องอันนี้แมงวันเขียวเนี่ย เจ้าเบิ่งแต่สีสุดกับหัวมันเนี่ยหัวกลมๆก็ยังเนี่ยไปมวยขี่มาเนี่ย
แม่นจังไดมู่เจ้าล่ำเลียงเดียวกันบ่โดนี่
เอาไปคอยเปิดตัวพระเอกแม่อันซุปปอบนี่ออกมาเห็นหยังเนี่ย
เอา
เป็นนี่หยังเป็นผู้ใดนี่บอกเพิ่นว่าเป็นผู้ใด
เป็นขุนแผนมัดน้ำหาวันทองครับผม
ขุนแผนมาเนี่ย
แมนครับ
โอ้หน้าตาว่ามันขุนสร้างแต่ให้อภัยอยู่เสียงดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
อ้าว
เสียงรออยู่ขุนแผนสติละ
แมนครับขุนแผนครับ
โอ้ยเขาจะบอกบอกบอกว่าขุนแผนนี่รูปรอหุ่นดีซิกแพคหลายหุ่นเด้ แม่นบ่
อืม
คือแนวอายจังไส มันบอกว่า ขุนแผนนี่มีซิกแพคแน่เนาะแม่เนาะ
แม่นมันถือมันยังไงกระดอกกระเดียดทำไมมึงสิไปอ้อยไฟบ่มันคือว่าท่านได้หนาว
เอาไม่เฮ็ดหยังบัว เอาไม่เฮ็ดหยังล่ะ
เอามานำหาอีวันทองครับผม
แม่บาดนี้คนอื่นใส่แสบักนี่ใส่ค้อนบาดนี้
โอ้ย
โอ้ย
ตาตีนยันกูกระจุกไปแห้งเลยจะเอาไม้ฟาดกูอีกเอาเว้ย
โอ้ยกูก็หิวเขาวแห้งนะสู
แม่บาดนี้
อีฮานี่คักๆเป็นแม่กูนี่
เอา
มึงเป็น
วะ
มึงเอาจากไหนครับกูไปหนังมึงก็มามาส่งเข่าน้ำกูเฮ้
อ่ะ
มึงสิเอาจากไหนเฮ้
มึงมากกันนี้แล้วผัวหน่อยผัวใหญ่มึงบอกผัวบอกผัวใหญ่นี่บอกผัวหน่อย ฮะ มึงเจอกูแท้
เอา
อีหยังนี่อีสัมสา
เอามันยังอีกเนาะมันคือหลายชื่อ
กูว่าแล้ว
อีเถา
เถอะ
กูว่าอยู่แล้ว
อีเถาชะล่าวาเลตี
เนาะโอ้
มึงมาเล่นสู้อยู่นี่แม่นบอ
อ่ะ
แม่กูเด้อแม่กู
นิ้วบอกงามนี่ต้องเป็นของกูเก้าร้อยเก้าสิบเก้ากูเจอแล้วนิ้วนี่
อีหานี่
เอา
นี่ผัวทั้งสองคนของมึงแมนบอ
แม่บานนี่
ผัวจังไหนบ้าง
ใส่นิ้วมึงนิ้วไหนมันงามๆเอามานี้
แม่นมันล่ำเลียงเดียวกันบ่คุณพี่โคตรโสบ
อันอันนี้ข่อยบรูเด้อซุ้มเจ้าแก้ปัญหาเอาเองเด้ออันครอบครัวซุ้มเจ้าข่อยบ่เกี่ยว ไปแล้วเด้อ
บักอันนี้ออกมาก็คือล่ำเลียง กล้องเขาหน่อยขาแม่บักอันนี้พันกรุงคุณบ้านโจร
โอ้ย
บักอันนี้พันขุนแผนแม่นศูนย์ไรซ้อมใช่กันบ่หมอล่ำเดี๋ยวนี้แหม
มึงหุบปากไปเลยอีปากปลาแดก
ปลา ขี่โผมึงมาตันจือลืออยู่แท้
โอ้ย
กูได้เอาขี้โพเลยตลกอยู่บอกอีเวียนอีหัวโหลนสันสา
มันเป็น มันเป็นองคุลิมานบ่
องคุลิมานทีนี่
โอ้ย บักท่องงุกกับพวกกล้าใกล้คือกันหรอวะ
บักนี่เป็นเนี่ยเป็นอีท่องบักท่องทีเนี่ย
เออ
บักฮานี่หนามันคือจังลิงส่งเครื่องแต่บักปอบมึงเอ้ย หนีหนีขันจะเป็นแนวนี่กูมาจ้างดอกหมอลำผีบาหมอลำไทยขั้วตัวนี้
เอา
เอา
ออกมากับตีนยันกูเอายันกูเอาบักอ้วนนี่ครับก็มู
เอา มึงสิไปใส่
กูมาจ้างดอกขันสิเดแบบนี้ทุนเสร็จเอากันรถบ่กูมาจ้างดอก
มาจากก่อน ใส่ละ